สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับยินดีเข้าสู่ช่องครับผมบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับกับปู่ศูนย์เจ็ดครับผมครับมื้อนี้ปู่จะปล่อยให้ครับผม เต็มสูตรพี่น้องเป็นสูตรมาครบบนมาครบล่างครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังมองหาตัวเลขมองหาแนวทางครับผมตัวเลขแนวทางครับ มื้อนี้ครับทั้งช่องได้พาพี่น้องครับมาเบิ่งครับจากสำนักของปู่ครับผมครับบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับผมครับย่างมาฮอดรอนี้บัดใดก็นึกถึงดอกกล้วยไม้เนาะพี่น้องครับเคยมาถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับทุกอย่าง ครับบ่อยู่คือเก่าพี่น้องเป็นหน่วยเบิดแล้วดอกงามๆตะกี้ก็ได้ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนครับ ให้สุขภาพแข็งแรงครับ กิจการงานที่เฮ็ดอยู่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองครับผม ขอให้ปังๆกับโชคกับลาภที่เฮาเสาะแสวงหากันครับผมครับการเดินทางไปงานไกลตลอดปลอดภัยครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดในสถานที่ทุกๆหม่องครับปกปักรักษาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมาจะพาพี่น้องครับมาเบิ่งเนาะครับตัวเลขแนวทางครับผมครับ ของปู่กันครับสำหรับมื้อนี้ปู่ศูนย์เจ็ดครับก็มานั่งรอเพิ่นให้เพิ่นคำนวณครับผมตัวเลขคำนวณแนวทางครับผมครับเอาปังๆกันเลยครับพี่น้องกลับมากันแล้วครับก็อย่าลืมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผมเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดตัวเลขพลาดแนวทางครับผมดีๆจากทั้งช่องครับที่นำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับได้ติดตามได้รับชมกัน ไปครับพี่น้องครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องกลับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม
อ่ะครับผมกราบนมัสการครับ
ครับกลับนมัสการครับผม
กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพรจ้ะ
เอาปูจะปล่อยสูตร มาครบบนมาครบล่างมาปู
อืม
สูตรนี่เข้ามาแล้ว
หมด
สิบสี่งวดปฏิปู
อืมหลายงวดแล้วแหละแต่ว่า
เมื่อไรงวดก็นั่น
อืมแต่ว่าลง YouTube แล้วมันจะเดินต่อบ่
ครับผมโอ
ให้
้
ให้ญาติให้ญาติ
ครับผม
YouTube
<laughs> จะย่านหรือบ่ย่านน้องบ่เบิ่งกันพี่น้องอยู่ที่
เออ ให้ญาติ YouTube บ่
บ่ต่ำกว่าสิบหกสิบเจ็ดงวดครับเข้ามานะครับ
อืม ลง YouTube เราจะย่าน YouTube บ่
ครับ
อืม
ลงแบ่งปันให้ เอฟ ซี แล้วหรือสิย่านบ่ติ
อืมจะเดินต่อบ่
ครับผมอ่ะเบิ่งกันครับพี่น้อง
ถ้า ถ้าสูตรเดินต่อก็ได้เฮละ
ครับ
สูตรจะไปต่อไหม อืม รอดู สูตรจะไปต่อไหม อ่ามาครบบนมาครบล่าง จับคู่
ตั้งใจเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง
หรือไผบ่นั่นก็จับเอาในนี้รถ
ครับ
โอ้ที่มาครบบนมาครับอาจารย์
อืม
มาครบบน
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
เอฟ ซี จดไว้ได้ครับเด้อสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดมาครบบนนะครับ
เจ็ดแปด
อืม
เด่นบน
มีตัวเด่นพอไหมอาจารย์
มีตัวเด่นอยู่เดี๋ยวหาตัวเด่นกัน เด่นบน ทางเลขผู้ใดมาให้เด่นบน เด่นบนงวดนี้ ไหนล่ะ ยามที่หาหายากยาก อืมเด่นบนบ่มีสักตัว
อืม
คือบ่ตรงเลขเด่นสักตัว
สูตรว่าครบบนมีสองมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดบ่ปู
อืม
นะครับพี่น้องสี่ จำไว้แล้วพี่น้องเด้อ เลขลักเลขวินนะครับ
เด่นบน อ๋อ
เด่นบน
มีหก มีเจ็ด มีแปดอ่ะพี่น้องสี่ อยากปูจะวินได้หัน
อืม เด่นบนไหนล่ะ ยามหาบันทึกไว้ในนี่ละหายากยาก
ครับ
เด่นบน
สองหกแปด
เด่นบนสองหกแปด
สองหกแปดเด่นสามตัวปู
เด่นสามตัว แต่เลข เลขดับ
ครับรับสอง
หกกับแปด
เฉพาะบนบ่ปูรับสอง
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ดับสองบน
ดับสนิทเลย
นะครับ รับสนิทมากๆเลยบ่ปู
รับสนิท
บ่มา
แสดงว่าเหลือแต่หกกับแปดมาปู่
เพราะเพราะงวดงวดงวดที่แล้วดับเจ็ดบน
ครับผมงวดที่แล้วรับเจ็ด
เออ
งวดนี้รับสอง
อืม ดับสอง
รับอยู่อยู่
อ่าครับพี่น้องถ้าซื้อติดสองยกเว้นเอาลงรางนะพี่น้องเด้อ
มามาได้แต่หลักร้อย
ครับผมโอ
โหลักลอยมาได้
้คันมามารักร้อยได้
เออ ดับหลักสิบหลักหน่วย
ครับผม
อืม
อ่าพี่น้อง เอฟ ซีเด่นนะครับเด่น
ละ เหลือหกกับแปดบน เหลืออยู่ หก เจ็ด
เด่นเหลือหกกับแปด
เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หก ห้า เจ็ด
ครับ
สี่ หก สี่ แปด เด่นเหลือแค่นี้
เมื่อหกครั้งครับ
เหลือหกหางหกคู่
เออเด็ดหางบน
ครับผม
บนเหลือแค่นี้
ครับ
นะครับผม
หกเจ็ด
บนบน
เจ็ดแปดห้าหก
เด่น อืม
ห้าเจ็ดสี่หกสี่แปด
แต่จะลงจะลงเลขดับนะครับดับบน
ครับ
ดับบนน้ำพี่น้อง
อ่า
ดับบนสอง
บันเด่นล่าง
ครับผม
เด่นล่างเหลือตัวเดียว
เด่นล่างเจ็ดตัวเดียว เจ็ดกับเก้า
เก่าดับ
เก้าดับโอ้เก้าดับหลักแน่นอยู่ดอก
อืม เพราะมันจะมาชนกันเป็นเลขล่างกับเลขบนนั่นเองมันเหลือเจ็ดเนี่ย
ครับ เอฟ ซี ก็ส่งมาให้ผมอยู่
อืม นี่เหลือตัวเน้น ชนกันนะ
อืม
เหลือ ตัวนี้ลักลักเน้นเหลือตัวเน้น
ปากกาแดงเขียนผมนี่จ้ะ วงกลมเลยเนี่ย ตัวเน้นๆเนาะครับเนาะ
ตัวเน้นๆ
เป็นสี่
สี่
ตาม
แปดครับผม
แปด
สูตรเนี่ย ตัวรอง ตัวรอง
หกเจ็ด
อันนี้บน
ครับ
ถ้าเลขล่างอืม
ที่นี่ล่างกันที่นี่พี่น้อง จวด
จับคู่ตัด ตัด ตัดตัดตัด นี่ล่ะ ตัด
ตัดล่างบ่ครับอาจารย์ ล่างอยู่น้ำกันบ่
อืม
โอ้ล่างอยู่น้ำกัน อ้าวพี่น้องบาทที่นี่ ปูจะตัดให้เดียวล่าง
ตัด ตัดล่างเพราะว่าล่างเหลือเจ็ด ล่าง อย่าบอกนะว่า
สี่ห้าสี่เจ็ด
อืม
อันนี้คือเด่นล่างบ่ผมเนี่ย
อืม
สี่ห้าสี่เจ็ด
สองห้าสองเจ็ด
เด่นล่างเหลือแค่นี้
ครับ เอาวิ่งบ้าน
วิ่งล่างเจ็ด
โอวิ่งล่างเจ็ด
อืม
ก็เหลือสี่เจ็ดกับสองเจ็ดเท่านั้นตัวเนาะ
เด่นล่าง
อืม
เจ็ดตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี
คู่ คู่เด่นล่าง
คู่เด่น ครับสองเจ็ดสี่เจ็ดบอลน้ำหมอครับอาจารย์
ตัวรอง
ตัวรองเนาะ
อืม
อ๋อ
ตัวนี้ตรงกับครูบาอาจารย์เพิ่นฝัน
ครับผม
ครูบาอาจารย์เพิ่นฝันว่าเห็นพระบิณฑบาตหลายหลาย
สองห้าสองเจ็ด
ครับผม มีสี่คูณไหมครับอาจารย์
มีแค่นี้
ครับ
เอามักบ่
สี่ห้า
สี่ห้าสองห้า
สี่เจ็ด
อืม
สองเจ็ด
สองห้า สอง
ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ ศูนย์เจ็ด ครับพี่น้องมาครบบนครับผมครับมาครบบนมี สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เด้อพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่กำลังหาตัวเลขหาแนวทางกันอยู่ครับผมครับสำหรับตัวเด่นครับพี่น้องครับก็มี หก กับ แปด ครับพี่น้องเด่นเด่นจับคู่ครับผมครับก็มี สี่ แปด ครับผมเด่นสุดๆเด้อพี่น้องครับร่องเด่นอีกก็สิเป็น หก เจ็ด ครับผมพี่น้องสำหรับตัวร่องเลยก็สิมี ห้า หก สี่ หก เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ครับพี่น้องครับสำหรับเลขล่างครับผมเด่นครับพี่น้องครับเลขวิ่งครับผมวิ่งเจ็ดครับผมเด่นที่ครับผม สอง เจ็ด ครับร่องตัวร่องของเลขเด่นก็จะมี สี่ เจ็ด ครับพี่น้องครับสำหรับตัวร่องเลยก็จะมี สี่ ห้า สอง ห้า ครับผมครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมอย่าลืมเอาไปพิจารณาครับขออนุญาตครับเมื่อกี้อ่านซื่อๆบ่รู้นี่ขึ้นไป <laughs> ขอขออนุญาตพี่น้องเด้อครับผม <laughs> มีแต่อ่านเร่งแต่ตัวเลขมันลืมเบิ่งหน้าจอครับขอประทานอภัยครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าปู่ครับเกรงใจพี่น้องคำเว้าแห้งไรก็เลยกันเว้าคอยกะยันบ่ได้ยินครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบลงแต่เพียงส่ำนี้ครับก่อนจากการขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผมขอให้โชคดีครับผมกับการครับผมเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม